สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับแครอทอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามารู้จักกับเครื่องพิมพ์ multifunction ที่มีทั้งฟังก์ชัน Print Copy Scan ได้ครบใช้งานง่ายจาก Brother DCP T สี่สามศูนย์ W จะบอกว่าตัวเนี้ยตัวเล็กกระทัดรัดใช้งานสะดวกและคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดมากเลย วางบนโต๊ะหรือว่าในห้องเล็กๆก็สะดวกไม่เกะกะเลย แล้วเหมาะกับใคร บอกเลยว่าเหมาะทั้งนักเรียน นักศึกษา พนักงานออฟฟิศหรือธุรกิจขนาดเล็กที่ต้องพิมพ์งานบ่อยๆ บอกเลยว่าทั้งใช้งานง่ายและประหยัด และทีเด็ดของรุ่นนี้คือ ระบบเติมหมึกที่แม่นยำ เติมง่ายไม่เลอะมือ และเขายังออกแบบมาเพื่อป้องกันการเติมหมึกผิดสีด้วย สามารถตรวจสอบระดับหมึกได้ง่ายด้วยตัวกระจกใสๆตรงนี้เลยค่ะ ส่วนถาดกระดาษนะคะ เขาออกแบบมาให้แข็งแรง ใส่ง่ายไม่เกะกะ แถมยังป้องกันฝุ่นด้วย มาดูเรื่องความเร็วในการพิมพ์กันนะคะ ความเร็วในการพิมพ์ขาวดำจะอยู่ที่ สิบหก ภาพต่อนาที ส่วนสีจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า ภาพต่อนาทีนะคะ ตอบโจทย์งานเอกสารได้สบายเลย และในกล่องเขายังมาพร้อมกับขวดหมึกด้วยนะคะ สีดำเนี่ยพิมพ์ได้ถึง เจ็ดพันห้าร้อย หน้า หมึกสีทั้งสามขวดนี้รวมกันพิมพ์ได้ ห้าพัน หน้ากันเลยทีเดียวค่ะ ประหยัดสุดๆ ไม่ต้องคอยซื้อหมึกบ่อยๆ ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยค่ะ จะสั่งพิมพ์จากคอมหรือมือถือก็สามารถทำได้หมดเลยค่ะ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi Direct นะคะ สามารถทำด้วยวิธีการดังนี้ค่ะ กดที่ปุ่ม Copy Shortcut ค่ะ และกดที่ปุ่ม Wi-Fi พร้อมกันนะคะ เสร็จแล้วตัวเครื่องก็จะปริ้นรหัส Wi-Fi มาให้เราแบบนี้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถปริ้นผ่านมือถือได้แล้วค่ะ ส่วนเรื่องการรับประกัน Brother เขาใจดีมากๆเลยค่ะ ให้ สอง ปีรวมหัวพิมพ์หรือ สามหมื่น แผ่น แล้วแต่ว่าระยะใดถึงก่อน และยังรับประกันเพิ่มอีก หนึ่ง ปี เมื่อซื้อก่อน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มั่นใจเรื่องบริการหลังการขายได้เลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ Brother DCP-T สี่สามศูนย์ W นี้เป็นเครื่องพิมพ์ที่กระทัดรัด เติมหมึกสะดวก ประหยัดหมึกเชื่อมต่อได้ครบและประกันคุ้มค่า เหมาะทั้งการใช้งานที่บ้านและออฟฟิศหรือธุรกิจเล็กๆเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องพิมพ์ inktank คุณภาพดี ตัวนี้คือคำตอบเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากสอบถามเพิ่มเติมหรือสนใจสั่งซื้อก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทางด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แครอทขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย